คุณผู้ชมครับเราจะมาฟังเสียงสะท้อนจากประชาชนดูหน่อยนะครับว่าการที่สถาบันคุ้มครองเงินฝากจะค่อยๆจำกัดการคุ้มครองเงินฝากของประชาชนลงมาระหว่างปี ห้าสี่ ถึงปี ห้าห้า ห้าสิบ ล้านบาทต่อหนึ่งบัญชีต่อหนึ่งสถาบันและท้ายที่สุดหลังเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นไปการคุ้มครองจะเหลือเพียงแค่ หนึ่ง ล้านบาทต่อหนึ่งบัญชีต่อหนึ่งสถาบันการเงิน
บางทีก็หันไปใช้บริการธนาคารของรัฐ อย่างพวกธนาคารออมสินหรือว่าอาคารสงเคราะห์ซึ่งซึ่งเห็นออกข่าวว่าคุ้มครอง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อาจจะเปลี่ยนสถานะเป็นพวกกองทุนรวม แล้วก็หรือว่าก็เป็นพวกไอเอาไปลงทุนพวกไอซื้อหุ้นอะไรเงี้ยซื้อแล้วขายซื้อแล้วขายอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยฮะแล้ว หมุนเวียนไปอะไรเงี้ยประมาณนี้
ก็ต้องดูสถาบันการเงินที่น่าเชื่อถือที่สุดแหละครับ ถ้าเป็นส่วนตัวก็คง ฝากให้ ใกล้ร้านที่สุดนะครับ อืม
ไม่แฟร์ คุณจะต้องทำความเข้าใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนพื้นฐานระดับล่าง ถ้าเกิดเขาเก็บออมไว้แล้วเนี่ยแน่นอนที่สุด ถ้าเกิดจะไปฝากสถาบันการเงินอย่างธนาคาร ถ้าธนาคารเชื่อถือไม่ได้แล้วที่ไหนจะเชื่อถือได้อะอย่างเราเนี่ยคนทำมาหากินปัจจุบันนี้เนี่ยเรายังไม่รู้เรื่องเลยแล้วนับภาษาอะไรกับชาวบ้านทั่วๆไปที่อยู่ข้างนอกนะแล้วคนทำธุรกิจอีกอะ
มิได้เป็นการผลักภาระให้กับประชาชนนะครับ อันนี้เนี่ยสร้างระบบ นะครับ สร้างระบบระเบียบวินัยทางด้านการเงิน ไม่สนับสนุนผู้ประกอบการที่ไม่มีประสิทธิภาพ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงคิดว่าเป็นเรื่องที่สร้างระบบนี้ขึ้นมาทำให้มันมีความถูกต้องในการบริการของสถาบันการเงิน ในประเทศนะครับ ภาครัฐเองเนี่ยเมื่อมีความคุ้มครองที่จำกัดแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเอาเงินภาษีประชาชนเนี่ยเอาไปใช้พัฒนาธุรกิจพัฒนาประเทศทางด้านอื่นได้ทั่วถึงมากขึ้น
สำหรับรายชื่อสถาบันการเงินภายใต้กฎหมายคุ้มครองเงินฝากจะประกอบด้วย ธนาคารพาณิชย์ สามสิบสอง แห่งนะครับซึ่งรวมสาขาธนาคารต่างประเทศไว้ด้วยอย่างเช่นธนาคารกรุงเทพธนาคารกสิกรไทยรวมทั้งไทยเครดิตเพื่อรายย่อยเป็นต้นนะครับ ส่วนรายชื่อสถาบันการเงินภายใต้กฎหมายคุ้มครองเงินฝากอื่นๆก็อย่างเช่นบริษัทเงินทุนกรุงเทพธนาธรบริษัทเงินทุนแอดวานซ์บริษัทเครดิตฟองซีเอสหวิริยารวมทั้งหมด สามสิบแปด แห่งด้วยกันครับ สิบเอ็ด สิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การคุ้มครองจะเหลือ หนึ่ง ล้านบาทต่อบัญชีต่อหนึ่งธนาคารเนี่ยคนที่มีเงินมากกว่าล้านเนี่ยจำเป็นต้องเรียนรู้เรื่องของการกระจายสินทรัพย์ไปลงทุนประเภทอื่นๆนอกเหนือจากการฝากเงินด้วยไหมครับในช่วงนี้ครับ
ครับ สถาบันการเงินเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงน้อยมาก เพราะว่ากว่าจะขอตั้งอนุญาตได้นะครับระดับกองทุนต้องมีเท่าไหร่ผู้บริหารต้องมีเท่าไหร่ระบบงานทุกอย่างต้องครบถ้วนสมบูรณ์ถึงจะออกใบอนุญาตให้
อืม อืม
แถมไม่พอพอไปทำแล้ว ยังนั่งจับตามองอย่างถี่ถ้วน
อืม
ว่าคุณไปทำธุรกิจนี้ได้ทำไอ้นั้นไม่ได้
อืม
นะครับ คือเป็นธุรกิจที่มีการควบคุมในระดับสูง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือได้ว่ามีความมั่นคงมาก
ก็คืออยากจะบอก ประชาชนทั่วทั่วไปหรือลูกค้าฝากเงินนะครับว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนก อยากจะให้ลูกค้าเองนะครับ ศึกษาสถาบันการเงินตัวเองที่ฝากเงินอยู่นะครับว่ามีความมั่นคงขนาดไหน ความสามารถในการทำกำไรนะครับหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ เอ็น พี แอล นะครับ Products ที่มีการพัฒนามากขึ้น เพราะในสถาบันการเงินเองผมก็เชื่อว่าคงจะต้องมีการพัฒนา Product ขึ้นมาอีกอีกหลากหลายนะครับเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าในแต่ละกลุ่มที่มีความต้องการ และก็ความเสี่ยงที่ยอมรับได้แตกต่างกัน
อาจจะไปซื้อกองทุน อาจจะไปลงทุนในพันธบัตร หรือว่าอาจจะไปลงทุนในหุ้น ไปลงทุนในรูปแบบอื่นมากขึ้น คุณสิงหาคิดว่ารูปการน่าจะเป็นอย่างนั้นไหม
เอาเงินลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยอยู่ยงคงกระพันแน่
ครับ
นะครับ ไม่สูญหายแต่ว่าราคามันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง
อืม
เพราะฉะนั้นมันกินเงินต้นคุณได้
ครับ
นะครับ ลงทุนในหุ้นก็เหมือนกันผลประกอบการเอ่ยแรงซื้อแรงขายของต่างประเทศก็มากดดันทำให้เราสูญเสียเงินต้นได้
อืม
นะครับ แล้วจะไปลงทุนอะไรอ่ะซื้อทองมันก็ขึ้นลงโดยที่บางทีเราก็ควบคุมไม่ได้
ค่ำคืนนี้ไม่มีจันทร์ไม่มีดาวหรือแม้แต่แสงไฟ แต่ทำไมโลกจึงสว่างและเจอจ้า เพราะเธอแกร่งกล้า อยู่ภายในก็เพราะมีความฝัน ของเธอ
เรามุ่งมั่นจุดประกาย ให้กับทุกศักยภาพของเด็กไทย
ดาวดวงนั้นจะเป็นของเธอ
ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ถ้าคุณคิดจะเอารถของคุณไปแลกสินเชื่อ และกำลังตัดสินใจว่าจะไปที่ไหนดี
แวะมาคุยกับเราก่อนตัดสินใจกับสินเชื่อรถให้เงินกสิกรไทย ได้เงินเร็วดอกเบี้ยต่ำ
จากเครือธนาคารกสิกรไทย
ช่วง รู้ก่อนรวยกว่า
ใน portfolio ที่มันมีความเสี่ยงเนี่ย มันมีหลักคิดอย่างไรต่อความเสี่ยงใน portfolio อันที่หนึ่ง leverage leverage มันมีความหมายอย่างไร มีความหมายในแง่ที่ว่าถ้าท่านใช้เงินน้อยแล้วไป leverage มันสูง ความเสี่ยงท่านเป็นไง สูง ใช่ไหม แต่ว่าถ้าท่านใช้ leverage แค่สองเท่า เช่น หกหมื่น บาทสามารถซื้อ Gold Future หนึ่ง contract ถ้าท่านบอกเอ้ยไม่เอาฉันไม่กล้าเสี่ยงมาก ฉันมี ห้าแสน แต่ฉันซื้อหนึ่ง contract ได้ไหม ได้ นั่นก็คือท่าน leverage เพียงสองเท่า มันไม่เสี่ยงมาก โอกาสโดน call margin เกือบจะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ท่านต้องตอบตัวเองได้ว่า ฉันน่ะใช้เปอร์เซ็นต์ leverage ไปเท่าไหร่ อันที่สองคือเปอร์เซ็นต์ของ portfolio หมายความว่าอย่างนี้ครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์เราติดอยู่เยอะ เราเริ่มมีความเสี่ยงเยอะถูกไหมครับ ถูกไหมครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์เราติดอยู่น้อย เราก็มีความเสี่ยงน้อย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราให้สัมภาษณ์ทางวิทยุเราถึงต้องถามเสมอว่าตกลงคุณมี portfolio อยู่เท่าไหร่ อันที่สาม สามกับสี่มันอันเดียวกันก็คือ short หรือ long term strategy ฉะนั้นถ้าท่านเป็นนักลงทุนระยะยาว เป็นนักลงทุนระยะยาว กับนักลงทุนระยะสั้น ตอนนี้ไม่เหมือนกันนะ ซื้อทองคำหรือลงทุนในทองคำอย่างเดียวกัน แต่สั้นกับยาวตอนนี้คิดต่างกันโดยสิ้นเชิง ตอนทองตก เป็นโอกาสดีของนักลงทุนระยะยาว ฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ คนซื้อก็คือนักลงทุนระยะยาวกำลังเข้าซื้อทั้งหมดครับ ที่หมอพูดเนี่ยเห็นไหมฮะ อีสั้นกับอียาวไม่เหมือนกันละ อีสั้นนี่ต้องหนีใช่ไหม เพราะอีสั้นเล่นเป็นรอบต้องหนี หนีแล้วเตรียมเสียบใหม่ เสียบผิดหนีต่อ เสียบใหม่ ฉะนั้นคิดไม่เหมือนกัน เข้าใจใช่ไหมฮะ
ทาคุณคิดจะเอารถของคุณไปแลกสินเชื่อ และกำลังตัดสินใจว่าจะไปที่ไหนดี
แวะมาคุยกับเราก่อนตัดสินใจกับสินเชื่อรถให้เงินกสิกรไทยได้เงินเร็วดอกเบี้ยต่ำ
จากเครือธนาคารกสิกรไทย
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นธนาคารออมสินขอขอบคุณผู้ฝากเงินที่ให้ความไว้วางใจโดยเฉพาะสลากออมสินที่คุ้นเคยกันดี ครั้งนี้ผมขอเสนอสลากออมสินพิเศษห้าปีชุดใหม่ให้ผลตอบแทนอัตราดอกเบี้ยสูงกว่าทุกครั้ง พร้อมได้ลุ้นรางวัลที่หนึ่ง ห้ารางวัลรวมยี่สิบห้าล้านบาททุกเดือน นอกจากนี้ลุ้นเพิ่มทองคำมูลค่า สองล้านสี่แสนบาท สิบเอ็ด รางวัลรวมกว่า ยี่สิบหก ล้านสลากออมสินพิเศษดอกเบี้ยสูงไม่กินทุนได้ลุ้นโชคตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่